ลงถาดไหนอะ ลงถาดนี้อะลงถาดนี้ แล้วก็มาลงอีกถาดนี้ <laughs> กุ้งทอดกรอบๆร้อนๆมาแล้วจ้า กุ้งเหลืองๆหอมๆรับประทานได้ทั้งหางจ้า สวัสดีตอน 6:30 จ้าวันนี้ออกจากบ้านมาอุณหภูมิอยู่ที่4 องศาหนาวจ้าพี่น้องจ้า ขนคิง stand up เลยวันนี้ ยังไม่จะเล่าอันนึงให้น้องให้ฟัง เมื่อกี้เดินเข้าไปซื้อขนมปังจ้าขนมปังกับครัวซองอันนึงจะไปกินเป็นอาหารเช้า เดินไปอย่างมั่นใจจ้ะพี่น้องจ๋า แม่ค้าบอกว่ามาดาม คุณไม่ได้ใส่หน้ากากนะคุณเข้ามาไม่ได้ <laughs> ยังไม่ลืมใส่หน้ากากจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะทุกวันนี้ หน้ากากนะสำคัญขนาดไหนเป็นปัจจัยที่5ของทุกคนแล้วนะคะถ้าไม่มีหน้ากากนะไม่ได้กินง่ายๆนะคะอาหาร <laughs> ถ้างั้นเขาไม่ขายให้ ยายไหมเดินอยู่ในความมืดจ้ะ ฝรั่งผ่านไปมาคงจะคิดว่า ยายไหมเป็นคนไร้บ้าน <laughs> เพราะว่าถือถุงพลุงพลังจ้ะไม่รู้อะไรมั่ง สัมภาระจ้ะนี่ กระเป๋าหลุยติ้งตอง <laughs> ไม่ใช่หลุยวิกตองนะหลุยติ้งตองจ้ะ วิญญูอัญญะมีแต่ตังเหรียญเท่านั้นนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ตังเอาไว้ทอนลูกค้าจ้ะ ไม่ ยายไหมเวลามาขายของนะจ๊ะยายไหมต้องเตรียมตังทอนตังเหรียญมาไว้เพราะว่าเราขายของคนเดียวใช่ไหมคะ เวลาลูกค้าเข้าเยอะๆเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปแลกกับคนอื่นนะจ๊ะ บางคนเขาก็ให้เรานะ บางคนเขาก็ปฏิเสธ <laughs> ยายไหมก็เลย เตรียมมาดีกว่าจ้ะ สบายใจดีเนาะ อันนี้ก็คือที่ว่าการอำเภอจ้ะเมือง Digne les bains อุ้ย โทษทีจ้ะเมื่อเสาร์ที่แล้วยายไหมได้บอกไปแล้ว <laughs> ทุกคนทราบแล้วเนาะว่าที่นี่เป็นที่ว่าการอำเภอ เอารถไปเก็บจ้า รถไปเก็บ <laughs> เดินมาประมาณสัก7 นาทีนี่แหละจ้ะ ถ้าเดินเร็วก็5 นาทีเดินช้าก็7 นาทีเดินช้าช้าก็10 นาทีจ้ะ <laughs> เห็นแต่ฟัน เห็นแต่แขวยายไหมแต่ ไม่ใช่เลยหรอกจ้ะฟันปลอมแปลกเนอะ ฟันปลอมก็แพงแพง ฟันแท้กลับไม่ได้ซื้อ <laughs> ซาร่า ซาร่า coucou ça va? Oui, c'est bien passé. Merci beaucoup. <laughs> พี่น้องจ๋าเมื่อกี้ยายไหมทำน้ำมันคว่ำจ้ะ น้ำมันคว่ำใส่ถนนนะจ๊ะจะต้องให้ไอ้บุญเถิงเนี่ยเอาที่ขัดกับน้ำยามาขัดพื้นนะจ๊ะ ไม่ดีไม่ดี <laughs> มันจะสกปรกนะจ๊ะเกรงใจเขา อันนั้นเอ็นครัวซองฝรั่งเศสจ้ะพี่น้องจ๋า อาหารเช้า
Alors, je vais vous mettre, si j'ai pas là. Je vais vous mettre ici, pas pousser la voiture assez rapidement.
อันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
Mettez là en face, comme ça, ça va débloquer.
อร่อยจ้ะครัวซองฝรั่งเศส มีความมันจากน้ำมันจ้ะ มีความหอมจากเนย แล้วก็มีความเค็มจากเกลือ อย่างนี้ก็อธิบายท่านผู้ชมฟังนะ นิกกี้ไม่มาอีกแล้วจ้ะ ไม่มาก็ไม่บอก คุณหลอกดาว บอกหน่อยก็ไม่ได้ รถติดพี่น้องจ๋า คนมา พ่อค้าแม่ขายมาตลาดช่วงเวลาเดียวกันจ้ะรถติดจะถ่ายให้ดู ดู รถพี่น้องจ๋า พ่อค้าแม่ขายเลือกมาตลาดเวลาเดียวกัน รถข้างหน้าเต็มเลยจ้ะ ตื่นก่อนมีสิทธิ์ก่อน <laughs> ตื่นก่อนได้ทำอะไรหลายๆอย่างกว่าใครจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ไม่เห็นแม่ค้ากระทะใหญ่เลยจ้ะไม่รู้แกไปขายตรงไหนเพราะว่าเป็นแม่ค้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแม่ค้ายังไม่มีที่นะจ๊ะแม่ค้าเลื่อนลอย <laughs> แม่ค้าเลื่อนลอย ยายไหมนี่เป็นแม่ค้าประจำจ้ะ เขาเรียกว่าแม่ค้าขาจร <laughs> ไม่ใช่แม่ค้าเลื่อนลอย <laughs> แต่ก็ได้กลิ่นไปลาอยู่นะ ได้กลิ่นอาหารของแกอยู่นะจ๊ะ มาจากทางนู้นนะจ๊ะ เดี๋ยวตามไปดูนะ มีเวลาแล้วไปดูกัน หรือว่าทางนู้น มีท่านผู้ชมบางท่านบอกว่า ทำไมไม่เปลี่ยนชุดไทยตั้งแต่ตอนมาตลาดแรกๆเลย <laughs> จะได้ไม่ต้องยุ่งยากเสียเวลา จะบอกว่ามันหนาวจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ตอนเช้ามันหนาว 4-5 องศานี่หนาวมากจ้ะ ช่วงสายๆสัก 11 โมง ก็โอเคอยู่จ้ะประมาณ 17 องศา ทำไมถึงเรียกว่ายายไหม มีคนคอมเมนต์มายายยาย คุยกับยายไหมนะจ๊ะยายยายนู่นนี่นั่น ก็เลยยายมาตั้งแต่บัดนั้นมาเลยจ้ะ แต่ไม่เป็นไรนะ เรียกยายได้จ้ะ โอ้ยยายไหมก็แก่แล้ว 43 แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า จริงๆในกล้องอาจจะดูไม่แก่ แต่ว่าตัวเป็นๆแก่แล้วจ้ะ ยายไหมยอมรับ ความจริงก็คือความจริง ยอมรับสภาพตัวเองจ้ะพี่น้องจ๋า กุ้งทอดกระทะแรกของวันนี้จ้ะ เหลืองไอหายเหมือนเดิม เหลืองไม่มีที่ติ เหลืองหยดย้อย ถามว่าอาหารอันไหนของยายไหมที่ขายดีที่สุด ปอเปี๊ยะกุ้งจ้ะพี่น้องจ๋า ปอเปี๊ยะกุ้งขายดีที่สุดจ้ะ ทำไมต้องขายปอเปี๊ยะให้ฝรั่ง คือแต่ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋ายายไหมเคยเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารบัวใช่ไหมคะยายไหมเห็นคนไทยที่พาฝรั่งมากินข้าวที่ร้านอาหารนะจ๊ะส่วนมากเขาจะสั่งข้าวผัด กับปอเปี๊ยะให้ฝรั่งนะจ๊ะ ไหมก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำปอเปี๊ยะทอดขายนะ ตอนแรกก็ทำเฉพาะปอเปี๊ยะหมูอย่างเดียวจ้ะลองดูก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ ทำไปทำมา ขายดีจ้ะ <laughs> ก็เลยทำปอเปี๊ยะไก่แล้วก็ปอเปี๊ยะกุ้งเพิ่ม ก็ขายดีอีกนั่นแหละจ้ะ <laughs> ก็เลยลามมาเรื่อยๆเป็นข้าวผัดเป็นผัดมาม่า ทำไมไม่ขายผัดไทย ผัดไทยตอนแรกว่าจะขายอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าด้วยความที่ เครื่องมันเยอะนะจ๊ะ เครื่องมันเยอะแล้วเวลาการทำมันค่อนข้างที่จะใช้เวลา ไม่เหมือนผัดมาม่าผัดมาม่าเราก็น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวรสดีหน่อยนึง แค่นี้นะจ๊ะก็เลยไม่ทำดีกว่า <laughs> เราเป็นชาวต่างชาติมาขายของอย่างเงี้ย พ่อค้าแม่ขายที่เป็นชาวฝรั่งเศสอ่ะเขามีขัดมีเคืองอะไรไหมมีแบบไม่พอใจอะไรเราไหม ตอนแรกๆที่มาขายยอมรับว่าไม่มีใครคุยด้วยนะคะ <laughs> ยายไหมคุยคนเดียวจ้ะ แล้วก็ขายของทำหน้าที่ของเราต่อไป อยู่ไปอยู่มา เราก็ เอา นู่นเอานี่ไปให้เขาแต่ว่าตลาดเลิกนะจ๊ะมีปอเปี๊ยะเหลือมีนู่นมีนี่เราก็เอาไปให้ เอาไปมาก็คุยกันจ้ะ <laughs> ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หนุกหนานแต่พี่น้องจ๋า อยู่ที่ตลาดนะ ยายไหมเหมือนกับแบบว่าเป็น เรียกว่าอะไรนะ เป็นตัวตลก <laughs> เป็นตัวตลกให้กับฝรั่งนะจ๊ะฝรั่งเห็นยายไหมเนี่ยเขาจะพูดหยอกล้อแล้วก็สนุกสนานเราไม่ได้คิดอะไรมากจ้ะ เป็นเพื่อนๆกันหมดแถวๆนี้นะจ๊ะ กุ้งกระทะที่สอง เหลืองบาดตาเหลืองบาดใจ เหลืองออร่าเหลืองไม่มีทิฏฐิ ดอกคูณชิดซ้าย อ้าวจะคนทำไมรอให้ไหมเหรอ <laughs> ตักสิคะ กุ้งทอดนี่ขายดีไม่เบาเหมือนกันจ้ะพี่น้องจ๋า ขายดีจ้ะ แต่ว่าลูกค้าชอบกินปอเปี๊ยะกุ้งมากกว่า แต่ว่าทำมาทีไรก็หมดทุกทีนะคะ ไอเนี่ยกุ้งชุบแป้งทอดเนี่ยหมดก่อนเพื่อนจ้ะ ยายไหมทำมาไม่เยอะหรอกจ้ะ100 กว่าชิ้น เพราะว่ายายไหมเหนื่อยเหนื่อยแกะเปลือกกุ้งนะจ๊ะ กว่าจะเสร็จ
Vous me mettez tout ensemble, hein.
นะคะ
Ah oui, vous embêtez pas, c'est pas grave. Voilà. Et trois aux légumes.
Merci beaucoup. ยายไหมก็ชอบเดินตลาดแบบนี้แหละ เดินตลาด เดินตลาด ชอบกินชอบชิม ชอบซื้อไปชิมนะจ๊ะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมที่ตลาดแห่งนี้ไม่มีร้านเอเชียขายเลย น่าจะมีอะไรนะ ทอดปอเปี๊ยะขายหรือว่าทำข้าวผัดขายอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นึกอยากขายของขึ้นมาพี่น้องจ๋า ทำไมต้องอยากขายของ เพราะว่าครอบครัวยายไหมเป็น ครอบครัวค้าขายจ้ะ แต่ก่อนพ่อกับแม่ก็มีร้านขายของชำนะจ๊ะ ขายน้ำมัน น้ำมันแบบว่ากรอกใส่ขวด สีแดงๆนะจ๊ะ น้ำมันเบนซิน สำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ กรอกใส่ขวดเอา
Est-ce que tu as du pchit pchit pour les vitres?
Voilà, qui est quoi? Là, dans la boîte bleue, regarde. Dessous, voilà, dessous le sac. Voilà. แล้วบวบทอดกระทะแรกจ้ะ สีสันสวยน่ารับประทานเหมือนเดิม ไม่ใช่เอาภาพเก่ามาลงนะคะ <laughs> นี่คือภาพใหม่นะ วันนี้วันเสาร์ เสาร์ที่เท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดก็เสาร์ที่16นะจ๊ะ 15 หรือ 16 ไม่ได้เอาเสาร์ที่แล้วมาลงนะคะ <laughs> แต่เสาร์ไหนๆสีบวบทอดของยายไหมก็ยังเหลืองเออเฮ้อเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง ยายไหมมีเคล็ดลับในการทอดบวบให้ลูกค้าได้ติดใจ เคล็ดลับก็คือยายไหมใส่อะไรรู้ไหมคะ ยายไหมใส่ใจจ้ะ ใส่ใจเท่านั้นที่ลูกค้าคู่ควร เอาตักค่ะแม่คนอยู่ได้ <laughs> ตักจะตัก ถามว่า ยายไหมเตรียมอาหารมาเยอะในช่วงไหนระหว่างเดือน ต้นเดือนจ้ะ <laughs> ระหว่างต้นเดือนจะเตรียมมาเยอะ แล้วก็นิกกี้ไม่มาก็จะเตรียมมาเยอะ แล้วก็ร้านขายโตตงขนมโตตงที่อยู่ข้างๆนะจ๊ะไม่มายายไหมก็จะเตรียมมาเยอะเหมือนกันจ้ะสมมติว่าร้านนิกกี้ไม่มาใช่ไหมคะเขาก็มาซื้อยายไหม ร้านโตตงขนมโตตงข้างๆนี่เขาไม่มาเขาก็มาซื้อยายไหมนะจ๊ะก็เลยเตรียมมาเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็ต้นเดือนด้วย เก่งเก่ง
แฟนไม่มาช่วยเหรอวันนี้ไอ้เคิร์ม
เอ้ยยังจ้ายังแกมาสายๆเพราะแกต้องดูลูกดูอะไรอีก
ดูลูกอ๋อ
จะไม่ให้แกมาหรอกเพราะมันช่วงเช้านี่เรา
ลูกสาว
ไปซ้ายไปขวา ถ้าแกมาแกทำอะไรไม่ถูก
อือหือ แก
Coucou Lolo, ça va?
Et toi, Maï, tu me mettras brochette de poulet, s'il te plaît?
Ça va bien. Nature, c'est ça?
แต่ไปโกเบี้ยเหรอ
Nature 12 et 12 crevettes. Merci, Maï.
นี่สเวตได้ค่ะ ชิมดูแม่ค้าก็ยังไม่ได้ชิมนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ดูชิมเป็นยังไง
อร่อยอร่อยอร่อย
พอกินได้อยู่ โอ้อยู่มันฝรั่งชอบนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Je vais chercher le prix.
โอเคทุก
Et Jeanne?
เอาวิเดี๋ยวค่ะ เอาตุ๊ตะเลอ ตุ๊ตะเลอ
มาไกลโอ้ยขับรถมาหลายร้อยกิโล
มัน นี่กุ๊กกูไหมเนี่ยกุ๊กกูไหมคะเนี่ยกุ๊กกูเพื่อนบ้านทางบ้าน
ฮ สวัสดีค่ะ
ทางบ้าน ทางบ้านมาจากไหนคะมาจากไหน
มาจากประเทศเดนมาร์กค่ะ
เดนมาร์กโอ้
นี่กับทอมมี่ค่ะขับรถมาไกลมาตามหาคุณไหมค่ะ
ขอบคุณมากนะคะมาตั้งไกลยังตามยังมา
ค่ะ
ถึงกันอยู่ยังมาหาเจอกันอีก
อืม อร่อยนะคะกรอบอร่อยมาก
อ๋อ กรอบกรอบกำลังดีไม่กรอบมาก
ๆหนาว
หนาวไปดื่มกาแฟก็ได้จ้ะ
จ้ะเดี๋ยวไปดื่มกาแฟเดี๋ยวมา
ขอโทษคุณ
Et une rasoir de
Merci beaucoup.
Merci, bonne journée.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée au revoir. สับหล่นโอ้น่าเสียดายจัง
สั่นสะเทือนใช้ไม่ได้เลยใช้ได้แต่ของเราแล้วก็มีโควิด5แล้ว
คุณพี่โอ้คุณพี่มาจากสเปนจ้า
เดนมาร์กค่ะ
อ๋อเดนมาร์ก
แม่ค้างงเดนมาร์กค่ะอันนี้สองไม้
ส่งไม้ มาจากเดนมาร์กจ้ามาเที่ยวหา
จ้ามาไกลเหลือเกินจ้า
เที่ยวหา
ของไม่ร้อนงั้นคงไม่ได้เอาอะนะ
เออไม่เป็นไรจ้ามันต้องร้อนๆมันถึงอร่อยด้วย
กินร้อนๆมากินตรงนี้นะทอมมี่ทอมมี่
โอ้ชื่อมาดามชื่อมาดาม
ฮ้อนฮ้อนซื้อ
โอ้ Il fait quoi, hein? Ça commence
เดี๋ยวหินขนมปัง
quoi? Les doigts.
หิน
Croissant, croissant. 4 euros s'il vous plaît. ดู
อืมอร่อย
อร่อยกันใหญ่ อร่อยกันใหญ่ มากินถึงที่จริงๆจ้ากินถึงที่
อร่อยค่ะ
นี่ไงวางตรงนี้เลยจ้า คราวหน้าต้องมีเก้าอี้มารับแขกแล้วนี่
อืม มาเซอร์ไพรส์
คนไทยขายนะคะที่ตลาด
ที่เดนมาร์กเขาไม่ให้ขายของแบบนี้นะไม่ให้ขายของข้างทาง
อ้าวเหรอ อ๋อเห็นเขาคุยกันอยู่ Coucou จาราม ça va? Oui, ça va, ça va. Tout bientôt aujourd'hui, hein?
Ah ouais, je suis l'école là.
Merci pour jeudi, du coup.
ฮะ
Merci pour jeudi.
Ah oui, merci à vous aussi. Tout, c'est bon, tout ça va.
C'est réglé.
Moi, je ne peux pas tromper avec Oscar.
Ah, c'est compliqué, il y a beaucoup de monde, mais c'était super.
Oui, oui, non, mais après, ça va.
C'est réglé quoi.
เอาอีกไหมคะอีกได้นะ
โอ้ยพอแล้วจ้า
ฟรีฟรีหยิบเลยหยิบเลย
พอแล้ว เดี๋ยวคิดเงินเลยค่ะ
4 5 6 7 8
Hun siger garanteret, du gerne spise det hele.
9 10 11 12 เจริญ merci ขอบคุณค่ะจ้าจ้า
อร่อยเขาบอกอร่อย
อ๋อขอบคุณค่ะ
มาจากไหน ไม่ใช่สเปนนะ
ไม่ใช่สเปนนะคะมาจากเดนมาร์กเดนมาร์กได้ไปเก็บเห็ดหรือเปล่า
วะ
ไปเก็บเห็ดกับยายนางเปล่า ยายนาง
น้าอยู่คนละที่แกอยู่ไกล
เราอยู่คนละที่เห็นแกไปเก็บเห็ดอุ้ยน่าสนุก
ของเราอยู่ติดกับเยอรมัน
อ๋อจ้ะ
จ้ะ
เหมือนแถวนี้ไม่ค่อยมีเห็ดใหญ่ค่ะ
นี่เห็นดูเห็ดสวยมากๆเลยเยอะแยะเลยที่นี่
อ๋อ คนละเห็ดเลย
เออคนละอย่างกันเลย
คนละเห็ดจ้ะ คนละเห็ดอันนั้นอร่อยกว่าเห็ดผึ้งหวานอร่อยกว่า
อืมโอเคเดี๋ยวมา
จ้าจ้าจ้า
Viens mon bébé, viens. Viens ton pied, viens.
นางจะโผล่ทุกที่ที่เป็นกระจกจ้ะ บางครั้งก็จะไปโผล่ตรงหน้าต่างห้องนอน บางครั้งก็จะมาโผล่ตรงนี้